สวัสดีครับวันนี้อังคารที่ สิบสอง ตุลานะ สองทุ่มสิบสองนาที อันนี้จะมาดูหุ้นตัวเล็กๆกันแล้วกัน อันนี้ดู B นะฮะ B เนี่ยดูดูดูจาก pattern นะฮะมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ถึงแม้มันจะเกิดเอ่อ divergence เล็กๆ ใน ตอนนี้ไม่ได้อ่าตอนนี้เกิดแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็เกิด divergence นะฮะเป็นสัญญาณขัดแย้งในรายสัปดาห์ ถ้ารายสัปดาห์หลุดอันนี้เลิกเลยนะครับ โยนทิ้งนะแปดสิบหกตังค์อันนี้มาดูรายวัน รายวันเริ่มจะโค้งตัวลงนะ เวลาคุณดูหุ้นน่ะ คุณดูมันเหมือนให้เป็นตัวตัว V ตัว M ตัว U อะไรเงี้ย W ดูให้มันโค้งนึกออกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นซิกแซกลงมาอย่างเงี้ยเวลามันโค้งก็โค้งลงมา อย่างเงี้ยเริ่มเริ่มสัญญาณเริ่ม อ่าแปลกๆนะ อันนี้เราจะย่อเราก็มาดูใน time frame สั้นลงเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยชัดเจนใช่ไหมจากแท่งเนี้ยก็คือเนี่ยเห็นไหม อันนี้อันนี้คือรายวันจะมีสองแท่งแต่รายรายสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็จะมีสี่แปดแท่ง ลงมาเนี่ยอันนี้มันโค้งลงมาแล้วในเนี้ย หลุดถ้าหลุดตรงนี้นะครับ เก้าสองตังค์ถ้าคนเล่น day trade เขาก็ต้องหนีนะ กับแนวรับอีกอันหนึ่งแปดสิบหกตังค์ เนี่ยตี trend line เนี่ย ว่า คนเล่นจะเล่นแบบไหนถ้าถือยาว จริงๆหุ้นพวกนี้มันก็ถือยาวไม่ได้นะแต่จริงๆก็ ถ้าเราเชื่อตามระบบมันก็ถือได้นะอย่างเงี้ยเขาถือมาตั้งแต่นะถ้าคนตรงเนี้ยสัญญาณซื้อตัวคือแท่งนี้นะเจ็ดสิบห้าเนี่ย เข้าไปขายที่บาทกว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะแล้วแต่คนนะครับแต่มันหุ้นมันเสี่ยงอะบางทีมันก็ถือลำบากเหมือนกันเนี่ยอยากให้ดูเทรน มาดู AJA นะครับ AJA เนี่ยก็ จริงๆอย่างที่ผมบอกประจำ B ผมว่าสวยกว่านั้น AJA หลังๆเนี่ย เขาเริ่มจะดูไม่ดีละ เขาขึ้นไปถึงไฮเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้หกสิบสี่นะพยายามลงมา สองสาม วันแล้วนะ อันนี้ นี่ก็เหมือนกันนะตี trend line ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ก็เราก็คงต่อไปจุด cut loss อีกอันหนึ่งนะครับเส้นแนวนอนห้าสิบตังค์นะก็เยอะเหมือนกันนะครับ ESTAR เนี่ย จริงๆคุณดูไหม ESTAR เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ อ่า pattern มันค่อนข้างจะแน่นะคุณดูนะมันจะขึ้นกี่แท่งเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะทำ pattern คล้ายๆกันแล้วเวลาพักฐานก็จะพักสี่แท่งขึ้นแล้วพักประมาณ สามสี่ แท่งสี่แท่งเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วแต่เขาเนี่ย ตรงเนี้ยในรายสัปดาห์มันไม่ใช่ครับ ลงมายาวเลยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นใหม่ๆ แต่สังเกตไหมไอ้ ESTAR มันก็เกิด divergence อีกแล้วนะหุ้นปั่นแทบจะทุกตัวนะครับ ในรายสัปดาห์หรือรายวันนะ รายวันก็เกิดรายสัปดาห์ก็เกิดคือมันก็เมื่อ จริงๆถามว่าแพงไหมมันผมว่ามัน หุ้นปั่นอะเราเล่นเป็นความคาดหวังไงเล่นเป็นความโลภเงี้ย มันแพงทั้งนั้นแหละไม่ไม่ว่าจะหุ้นปั่นหรือหุ้นเซ็ตผมก็มั่นใจว่ามันแพง มีอยู่แค่สองกลุ่มมั้ง ธนาคารกับน้ำมันนะผมว่ามันยังโอเคอยู่นะแต่ที่เหลือผมว่า ราคา over value ไปหน่อยเยอะเลยแหละครับหลายๆตัว มันก็ มีแค่น้ำมันกับ ธนาคารนั่นเองที่ยังผมว่ามันยังยังไปได้ต่อนะแต่กลุ่มอื่นผมว่า ไม่เกินแพงเกินไปดูจากกราฟก็พอจะดูออกได้นะ อย่างเงี้ย มันก็เห็นไหมมันก็ over value ไปถ้าถ้าถ้าตีความโดยใช้ divergence convergence นะมันจะต้องลงไงแต่มันก็ยังไม่ลงนะอันนี้ ESTAR ห้าสิบสองตังค์นี้ก็ ต้องหนีแล้วนะรายสัปดาห์ห้าสิบเอ็ดตังค์นะครับ ในรายวันเริ่มเริ่มดูไม่ดีแล้วหลุดไปแล้วนะครับถ้าอย่างนี้เราเราไม่เล่นนะเออมีคนถามมาแล้วว่าถ้าอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้หลุดอ่าไม่ใช่พรุ่งนี้วันวันพฤหัสหลุดห้าสิบหกนะดูไม่ดีนะอาจจะต้องลงไปถึงห้าสิบเลย อันนี้ SUPER นะครับ เนี่ย SUPER เนี่ยที่ผมบอกว่ามันมันมันเล่นอยู่ในกรอบเนี่ย มันก็ได้อึดอัดเหมือนกันนะ แปดสิบถึง ร้อย ร้อยเก้าตังค์นะประมาณนี้ผมให้ดูเป็นรายรายมันนะอันนี้เป็นรายสัปดาห์ นี่มันมาจากไหนโอ้โหมาจากสองบาทสี่สิบสามตังค์สี่สิบสี่ตังค์ให้ดูแล้วกัน ลงมาได้ขนาดนี้ คราวนี้ถ้าคุณดูมันนะ เห็นไหม เจ้ามือเขาได้เปรียบนะต้นทุนเขายี่สิบตังค์นั่นเองนะ คือเจ้ามือเขาว่าเจ้าของอ่ะ และ คนที่มันซื้อเยอะก็คือมันก็มีมันอยู่ตรงนี้นานมาก เห็นไหมบาทนึงเนี่ยก็คือราคานี้แหละตอนนี้เก้าสิบห้าตังค์ ถ้ามันทะลุกรอบนี้ไปได้นะ มันก็จะจบแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนนะแต่จริงๆตอนนี้มันก็จบแล้วแหละ ถ้าคุณตี trend line ในรายมันเนี่ย เห็นไหมครับมันจบไปแล้วนะ จริงๆไงถ้าคนติด SUPER อยู่ที่สองบาทกว่าเนี่ยผมว่า มีลุ้นนะทนถือกับมันนะครับ มันที่ SUPER มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งหนี้เยอะแค่นั้นเองใช่ไหมฮะแต่ที่เหลือมันก็ยังมีกำไรนะมันก็ไม่เหมือนหุ้นปั่นตัวอื่นจริงๆมันเป็นหุ้นปั่นไหมมันก็เหมือนก็ใช่แหละเหมือน BROOK อ่ะ มันก็เป็นพื้นฐานด้วยปั่นด้วยดูดิหุ้นถ้าไม่ปั่นมันคงไม่ลงมาจากสักเกือบสามบาทลงมาบาทเดียวลงมา เท่าไหร่ยี่สิบสามสิบตังค์เงี้ย มันคง อย่างนั้นปตทมันก็คงลงลงไปสักสามบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่มันต้องมันมันก็ต้องมีพื้นฐานด้วยมีปั่นด้วยมันก็เป็นกึ่งๆอะนะ ถ้าผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะถ้า ราย เนี่ยมันทะลุตรงนี้ไปได้นะครับบาทแปดบาทเก้าตังค์เนี่ยผมถ้ามันทะลุไปได้นะคุณโฮไปเลยนะครับ ฝังใส่ตุ่มไปเลยผมว่า อย่างน้อยๆก็ต้องหนึ่งสี่ห้าหรือจะขึ้นไปสองบาทเงี้ยน่าจะได้เจอเลยนะแต่สำหรับใครที่ติด SUPER ไว้นานๆเนี่ยอันนี้มาเป็นรายสัปดาห์นะครับก็อยู่ในกรอบเนี้ย กรอบมันคงไม่ไปไหนแล้วเนี่ยเนี่ยแต่ SUPER เนี่ยครับมันพยายาม เห็นป่ะมันคือ oversold นะช่วงนี้แต่พยายามเด้งขึ้นไปนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ เราเฉยๆกับมันนะ คือเราจะต้องเล่นหุ้นที่เป็นขาขึ้นแล้วพักตัวผมว่าอย่างนั้นเราใส่ไม้ใหญ่ได้อย่างเงี้ยมัน มันเป็นขาลงในรายวันนะแต่รายรายสัปดาห์มันเป็นแค่ sideway ลงมาแล้วจะเด้งเนี่ย เราก็รอให้มันเด้งผ่านไปก่อนแล้วมันลงในรอบหนึ่งเราค่อยซื้อก็ได้นะครับอย่าง BROOK เนี่ย วันนี้ดูเหมือนจะดีนะต่าง SUPER นะครับดูนะครับรายสัปดาห์มันยังโอเคอยู่นะแต่ SUPER รายสัปดาห์มันเฉยๆมากเลยเป็น sideway แต่รายวันก็เริ่มหลุดไปแล้วนะ อืม BROOK เนี่ยถ้าจะเป็นขาขึ้นชัดเจนนะต้องแปดสิบตังค์นะครับ เนี่ยอันนี้ทางขวามือเนี่ย เป็นหุ้นตัวเล็กๆงั้นเลยดูคุณดูนะครับ ไม่มีรอดสักตัวนะส่วนใหญ่เนี่ย มีแค่ไม่กี่ตัวเองที่มี ซี จี ดี นี้ก็อันนี้ไม่ได้พูดแล้วนะ ซี จี ดี มันเป็นรายสัปดาห์มันดูไม่ดีนะมันเป็นหุ้นที่อาควาเนี่ยผมก็ยังโฮอยู่นะ ผมก็อย่างที่บอกผมจะไม่เล่นแล้วป่ะ มาดู MACO กัน เนี่ย MACO ก็ยังเป็น ขาลงเหมือนพูดคล้ายๆแจนนะ MACO เนี่ยครับ เนี่ยเห็นสังเกตไหมลงมายืนนะ เขาเก็บของนะอยู่ตรงเนี้ยเยอะมากนะครับมันมีอะไรนะคือหุ้นตัวนี้มีอะไรน่าสนใจเลยนอกจากตรงเนี้ยครับ ที่เจ็ดสิบเอ็ดตังค์ประมาณเนี่ยหกสิบห้าตังค์เนี่ย เขาเก็บแบบโอ้โหคุณดูดิครับ นะผมย่อมาเองนะไม่มีเลยนะครับ แล้วเวลามันผ่านมันผ่านตรงนี้ไปได้นะคุณดูนะครับคอยดูแล้วกัน มันจะเจออีกทีบาทยี่สิบสองอีกเท่าหนึ่งอ่ะ เพราะตรงนี้มันไม่มี มันไม่มีราคานึกออกป่ะ ก็คือไม่มีใครมีของอ่ะจากแปดสิบแปดถึงบาทยี่สิบสองตรงเนี้ยก็จะเป็นทางด่วนนะวิ่งเวลาถ้ามันวิ่งขึ้นมาเนี่ย เนี่ย ปื๊ดเดียวรับรองถึงเลยครับ อันนี้มันพยายามจะดีดกลับนะอันนี้ก็ก็ดูดีนะ ถึงว่าแต่ยังไม่ใช่ขาขาขึ้นเนี่ยคุณตี trend line นะครับมันจบไปแล้วนะใน downtrend line ในขาลงเนี่ย จะย้อนขึ้นมาถ้ามันยืนตรงนี้ได้เราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะแต่ผมขอดูร้อยสิบแล้วกันอยากรู้เหมือนกัน อ่าร้อยยี่สิบดูใช้ได้นะฮะ แต่ก็ จริงๆถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะแต่ก็ต้องมี cut loss นะฮะ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับหกสิบหกตังค์ อ่ามาดู CIG วันนี้ CIG ก็หนักนะครับ โดยไม่เกิดอืม CIG เนี่ยบวกวันหนึ่งเขียวเขียววันหนึ่งบวกเนี่ยสลับกันไปอย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็น่าอึดอัดนะรายรายสัปดาห์จริงๆผมทรงเนี้ยผมโอเคนะเพียงแต่ว่ามันก็ ก็เกิด divergence อีกแล้วนี่ไง ราคาสูงแต่ อาร์ เอส ไอ ต่ำลงเรื่อยๆ แต่อันนี้มันเคลียร์ไปแล้วนะก้อนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจะให้ขาขึ้นรุนแรงก็ต้องบาทหนึ่งตังค์นะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ารายวันนี้ยัง รายวันนี้ดู ทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้นะ เนี่ยตี trend line อย่าให้หลุดนะครับถ้าจะเล่นเนี่ยอืม อันนี้ XPG นะครับ G อันนี้ถ้าเกิดแดงแล้วอืม แต่ว่าอันเนี้ย XPG มันก็มันก็เกิด divergence เนี่ยทุกตัวแทบจะทุกตัวอันนี้ อ่าอันนี้ไม่ได้เกิดนะแท่งแท่งนี้มาเกิดตรงนี้เกิดครั้งเดียวนะครับ หนึ่งครั้งเกิดครั้งหนึ่งเกิดครั้งเดียวนะครับ XPG อ่าอันนี้เขาตัวนี้ผมว่าราคาอยู่บนความคาดหวังนะเขาเขาจะทำอะไรใหม่ๆอันนี้เราก็ยังไม่จับต้องไม่ได้นะ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ขายนะครับสองเจ็ดจริงๆโหสองเจ็ดสี่นี่ยาวเลยนะ สองเจ็ดหกเนี่ยหลุดนี่ถ้าหลุดตรงนี้ครับจบเลยนะครับ เนี่ยครับสองเจ็ดหก สองเจ็ดสองอะไรเงี้ย ถามว่าตอนนี้ยังไงถ้าตีเส้นกดลงมายังนะผมว่ามันจะวิ่งในกรอบเนี่ยเห็นไหมคุณถ้ารายวันคุณดูนะ ก็คงวิ่งอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนจะทะลุด้านใน ทะลุขึ้นหรือทะลุลงทะลุขึ้นก็ดีทะลุลงก็หนีไม่มีอะไร เนี่ย ดูดิในรายสัปดาห์นะเกิดไส้ยาวสามแท่งเนี่ยเหมือนเขาจะไม่เอามั้งผมก็ไม่รู้นะ อ่าจริงๆมันมีช่องว่างให้เล่นได้เนี่ยถามว่าเกิด divergence ไหม จริงๆก็เกิดอะนะ เล็กๆแต่มันยังยังไม่จบนะเพราะเราแท่งนี้มันยังเป็นขึ้นต่อไปถ้ามันเกิดลงมากลับตัวเงี้ยก็ถือว่าเกิดแล้วอันนี้ยัง อาจจะเคลียร์ได้นะถ้ามันขึ้นไปได้ขนาดนี้สักบาทสามห้าอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเคลียร์ได้นะ ถามว่ารายวันรายวันก็เหมือนกันนะ อ๋อรายวันอืมก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่าถ้าตีสั้นๆอย่างนี้นะครับรายวันคุณตีอย่างเงี้ย เอาแบบอย่างเงี้ยชันเลยนะหลุดก็หนีไม่มีอะไร ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็ได้นะวอลลุ่มสังเกตไหมมันมาสม่ำเสมอมากเลย เพียงแต่ว่ามันน่าเบื่อหน่อยที่ว่า เขามักลากไปสักเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ปล่อยมันทิ้งดิ่งลงมาอย่างเงี้ย ไม่รู้นะทำอะไร มาดู 7UP เนี่ยเมื่อวานเพิ่งเชียร์ไปนะว่ามันดูดีนะวันนี้ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออเนี่ยรายสัปดาห์ยังถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียอะไร ต้องรอดูวันศุกร์นะฮะจริงๆนะถ้าวันศุกร์นะปิดสักบาทหกสิบเนี่ยผมว่าจะสวยมากเลยนะอาทิตย์หน้าน่าจะไปต่อนะแต่นี่ยังไม่รู้นะฮะเหลืออีกสองวันนะครับวันพฤหัสวันศุกร์ ในรายวันเริ่มจะ อืมอ่อนแรงแล้ว เนี่ยมาดูนะครับ ขยายมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะทางขวา เริ่มดูไม่ดีนะครับ เริ่มจะโค้งกลับ แต่ก็ยังโอเคนะ ยังยืนอยู่เหนือห้าสิบวันห้าสิบชั่วโมงได้ เนี่ย ถ้าตีเทลางก็จบไปแล้วนะ ถ้าหลุดลงมานะครับ คุณมารอตรงนี้ก็ได้นะ บาทสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง แต่ 7UP อย่างที่บอก ถ้าจะเป็นขาขึ้นชัดเจนมันต้อง หนึ่งแปดสอง ขึ้นไปนะครับ คราวนี้จะวิ่งแบบ โอ้ย สบายเลยนะ วิ่งอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ดูแล้วกัน หุ้นตัวเล็ก ก็เรามาระวังในการลงทุนนะ หลังๆมันเริ่ม อืม มันเริ่มจะยังไงอะราคามันแพงเกินไป อย่างวันนี้ทีก็มานะ บวกได้ทุกวันนะครับ หุ้นไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็บวกกันวันหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็โอเค แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ